สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฮันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการเกร็ดอังกฤษนะคะ เราก็พบกันเพื่อเติมความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษของเราให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดถึงเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในเครื่องสำอางกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะฮันนี่ก็จะมาพูดต่อจากคราวที่แล้วนะคะ มาดูเครื่องสำอางชิ้นนี้กันนะคะ มีข้อความที่น่าสนใจมาก Extra Serum Reparator Extra Serum Reparator โอ้โห ฟังดูยากสักนิดหนึ่งนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละคำนะคะ คำแรกคำว่า extra extra เราเคยพบคำคำนี้กันแล้วนะคะ ในครั้งก่อนที่อธิบายไปซึ่งก็คือพิเศษค่ะ นั่นก็คือความหมายนะคะ extra หมายถึงพิเศษ ถัดมานะคะก็คือคำว่า serum serum หมายถึงน้ำเหลืองหรือเซรุ่มนะคะ ในที่นี้จะหมายถึงครีมใสเข้มข้นค่ะ และคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า reparator reparator คำนี้นะคะมีรากศัพท์มาจากคำว่า repair repair ที่แปลว่าซ่อมแซมค่ะ reparator เป็นคำนามนะคะ หมายถึงสิ่งที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น extra serum reparator extra serum reparator จึงหมายถึงตัวซ่อมแซมผิวหน้าที่มีลักษณะเป็นครีมใสเข้มข้นชนิดพิเศษนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็มาดูอีกหนึ่งอย่างที่พบเห็นกันบ่อยๆ ในเครื่องสำอางต่างๆนะคะ นั่นก็คือคำว่า restoring serum restoring serum คำว่า restoring restoring มาจากคำว่า restore restore หมายถึงฟื้นฟูให้ดีดั้งเดิมนะคะ ส่วนคำว่า serum นั่นก็ทราบกันไปแล้วนะคะอันนี้ก็บอกอีกครั้งก็ได้ค่ะ serum แปลว่าครีมใสเข้มข้น ดังนั้น restoring serum restoring serum จึงหมายถึงครีมใสเข้มข้นที่จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนั่นเองนะคะเอาละค่ะเราไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ anti-age body lotion anti-age body lotion ในข้อความมันยาวนี้เนี่ยนะคะ มีอยู่สองคำค่ะ ที่คุณสุภาพสตรีทั้งหลายนั้นต้องทราบไว้เลยนะคะ คือคำว่า anti-age anti-age บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า anti-aging anti-aging ซึ่งก็หมายถึงการต่อต้านความชรานะคะคำว่า anti anti หมายถึงต่อต้านค่ะ บางคนอาจจะอ่านว่า anti ก็ได้นะคะ อเมริกันจะอ่านว่า anti แต่เราอ่านว่า anti นะคะคำต่อไปค่ะ age หรือ aging ก็คือการแก่ตัวลงนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะ ไม่มีคุณผู้หญิงท่านใดนะคะ ที่อยากจะแก่ตัวลงเลยนะคะ เราอยากจะเป็นสาว สองพัน ปีกันทั้งนั้น ฉะนั้นนะคะมาดูคำต่อไปค่ะ body lotion Body lotion หมายถึงครีมเหลวที่ใช้สำหรับร่างกายนะคะคำว่า body ก็คือร่างกาย ส่วนคำว่า lotion นะคะก็คือครีมเหลว ฉะนั้นเนี่ยนะคะ anti-age body lotion anti-age body lotion จึงหมายถึงโลชั่นหรือครีมเหลวที่ใช้สำหรับชะลอความแก่ค่ะ หรือว่าต่อต้านความแก่นั่นเองนะคะ แม้เรื่องของความแก่นั้นนะคะเป็นเรื่องของสังขารค่ะ จริงๆแล้วนะคะคงจะไม่มีอะไรที่ทำให้ไม่แก่ไม่ได้นะคะ แต่ในเรื่องของเครื่องสำอางนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นเครื่องมือนะคะ ที่ช่วยชะลอได้เท่านั้นค่ะเอาละค่ะต่อไปนะคะอีกหนึ่งคำหรือว่าอีกหนึ่งประโยคที่น่าสนใจนะคะ Body contouring and revitalizing cream. Body contouring and revitalizing cream. เอาละค่ะยาวนิดนึงนะคะ แต่ไม่ยากเลยค่ะ เพราะบางคำเนี่ยนะคะ อธิบายไปแล้วอย่างเช่น body ก็คือร่างกายของเรานะคะ ง่ายนิดเดียวเอง ส่วนคำว่า contouring contouring มาจากคำว่า contour นะคะ หมายถึงเส้นแสดงรูปร่างค่ะ หรือว่าความสูงต่ำของพื้นผิวนั่นเองนะคะ รวมกันเป็น body contouring body contouring จึงหมายถึงการปรับสภาพพื้นผิวกายให้เท่ากันนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า revitalizing cream revitalizing cream นั่นก็คือครีมที่จะช่วยทำให้ผิวกายเนี่ยนะคะ กลับมาชุ่มชื่นขึ้นอีกครั้งค่ะคำว่า revitalizing revitalizing นั้นนะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกันไปแล้วนะคะ ในเทปก่อนหน้าถ้าจำกันได้นะคะ ก็หมายถึงการที่ทำให้ฟื้นฟูชุ่มชื้นนะคะ revitalizing เอาละค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ก็ขอฝากคำศัพท์อีกหนึ่งคำนะคะ ที่ก็มีความน่าสนใจแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะคำว่า cosmetic cosmetic หมายถึงเครื่องสำอางแน่นอนนะคะ หรืออาจจะเรียกสั้นๆกันว่า makeup makeup cosmetic makeup เอาละค่ะอย่าลืมนะคะ ใครที่รักสวยรักงามก็ต้องใช้ makeup กันนะคะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้ข้อความหรือว่าข้อมูลจากรายการของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อกันมาได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรากลับมาพบกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะ เพื่อทบทวนความรู้คำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษในรายการเกร็ดอังกฤษนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ